สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของงานและพลังงานจลน์ในการหมุนกันครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนครับว่าพลังงานจลน์นั้นคืออะไร จากภาพที่เราเห็นเราสามารถกล่าวได้ว่า พลังงานจลน์เป็นพลังงานที่สะสมในวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ ในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลงนั้น หมายความว่าวัตถุมีพลังงานจลน์เปลี่ยนแปลงไป และการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์นี้ เป็นผลเนื่องมาจากการที่วัตถุมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในรูปแบบของงาน ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างงานและพลังงานจลน์นั้น เป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญอันหนึ่งในการอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุ ที่อาจารย์จะได้กล่าวถึงในช่วงต่อไป หลังจากที่นักเรียนได้ทราบความหมายของพลังงานจลน์ไปแล้วนั้น ในตอนนี้อาจารย์จะได้เน้นการสร้างความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์ในการหมุนเป็นหลัก และให้นักเรียนได้รู้จักงานที่เกิดขึ้นจาก torque พร้อมด้วยความสัมพันธ์ระหว่างงานที่เกิดขึ้นจาก torque นี้ และการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์การหมุนของวัตถุครับ ในการพิจารณางานจาก torque เราเริ่มจากกรณีง่ายก่อนครับ คือกรณีที่อนุภาคมวล m เคลื่อนที่เป็นวงกลม และถูกกระทำด้วยแรงในแนวสัมผัสที่มีขนาดคงที่ตลอดเวลา ขณะเดียวกันเมื่อเราพิจารณาการเคลื่อนที่ในช่วงเวลา t ใดๆ อนุภาคมวล m เคลื่อนที่ได้ระยะทาง s บนเส้นรอบวงกลมรัศมี r และแนวรัศมี r กวาดได้มุมเซตา จะเห็นว่าแรงที่กระทำต่ออนุภาคในขณะใดๆในช่วงเวลานี้จะชี้ในทิศที่ต่างกัน แต่ถ้าช่วงเวลา t มีค่าน้อยๆ ระยะ s บนเส้นรอบวงจะมีค่าน้อยมากจนส่วนโค้งนี้กลายเป็นเส้นตรงยาว s และแรง F จะวางตัวแนบบนเส้นตรงเส้นนี้ นั่นคือแรง F ทำให้มวล m เคลื่อนที่ได้ระยะทาง s ตามแนวแรง หรือแรง F ทำงานเป็น W เท่ากับ เอฟ เอส ต่ออนุภาค สำหรับวงกลมใดๆ ความยาว S ของส่วนโค้งของวงกลมรัศมี R ที่รองรับมุมเซตาสัมพันธ์กันตามสูตร S เท่ากับเซตา R ครับ ดังนั้นเราจะสามารถเขียนสมการงานที่กระทำต่ออนุภาคได้เป็นงานเท่ากับแรงคูณด้วยผลคูณของมุมเซตาและรัศมี R ซึ่งจะเท่ากับ R คูณกับ F ก่อนแล้วจึงไปคูณกับเซตาซึ่ง R คูณด้วย F ก็คือ torque tau ในทิศเดียวกับมุมเซตาดังนั้นงานของแรง F ก็คืองานเนื่องจาก torque tau ของแรง F ซึ่งสามารถเขียนได้เป็นงาน W เท่ากับ torque tau คูณด้วยเซตาจากสูตรข้างต้นที่อาจารย์ได้กล่าวมานั้น torque tau มีค่าคงที่ในช่วงการเคลื่อนที่ได้มุมเซตาและมีทิศวางตัวในแนวเดียวกัน คืออาจจะมีทิศเดียวกัน หรือมีทิศตรงข้ามกัน ส่วน torque ที่กระทำต่ออนุภาคที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม จะมีผลทำให้อนุภาคนี้มีความเร่งเชิงมุมอัลฟาคือ tau เท่ากับ I อัลฟาหรือทำให้อนุภาคนี้มีอัตราเร็วเชิงมุมเปลี่ยนจากโอเมก้าหนึ่งเป็นโอเมก้าสองในช่วงของการกระจัดเชิงมุมเซตาตามสูตรโอเมก้าสองกำลังสองลบโอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับสองอัลฟาเซตาดังนั้นโอเมก้าสองกำลังสองลบโอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับสอง tau ส่วน I คูณด้วยเซตาหรือ tau เซตาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าสองกำลังสองลบหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าหนึ่งกำลังสองซึ่งทางด้านซ้ายมือก็คืองานจาก torque นั่นเอง สุดท้ายเราจะได้งาน W เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ I โอเมก้าสองกำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าหนึ่งกำลังสองและเมื่อเราพิจารณาการเคลื่อนที่แบบวงกลมรัศมี R ของอนุภาคมวล m ขณะหนึ่ง ซึ่งมีอัตราเร็ว v เราจะได้ว่าพลังงานจลน์ของอนุภาคนี้มีค่าเท่ากับ อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยมวลคูณด้วยอัตราเร็วยกกำลังสอง และเนื่องจาก v เท่ากับโอเมก้า r เมื่อแทนค่า v ลงในพลังงานจลน์แล้วทำให้ได้ว่า อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสอง ซึ่งก็คือพลังงานจลน์ของอนุภาคที่มีโมเมนต์ความเฉื่อย I ขณะที่มีอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้า โดยที่เราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ครับ W เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าสองกำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับ อี เค สองลบด้วย อี เค หนึ่ง ซึ่งก็คือผลต่างของพลังงานจลน์นั่นเอง สำหรับวัตถุแข็งเกร็ง เป็นระบบกายภาพที่ประกอบขึ้นจากอนุภาคจำนวนตั้งแต่สองตัวขึ้นไป โดยที่ระยะห่างระหว่างอนุภาคคู่ใดๆของวัตถุแข็งเกร็งมีค่าคงที่ และเมื่อวัตถุแข็งเกร็งหมุนรอบแกนหมุนคงที่แกนหนึ่ง อนุภาคทุกตัวจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วเชิงมุมเดียวกัน จึงเรียกอัตราเร็วเชิงมุมนี้ว่าอัตราเร็วเชิงมุมของวัตถุแข็งเกร็ง โดยที่พลังงานจลน์รวมของวัตถุเท่ากับผลรวมของพลังงานจลน์ของแต่ละอนุภาค และโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ความเฉื่อยของอนุภาคแต่ละตัว ดังนั้นวัตถุแข็งเกร็งที่หมุนรอบแกนคงที่ด้วยอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้าและมีโมเมนต์ความเฉื่อย I จะมีพลังงานจลน์ของการหมุนรอบแกนนี้เป็น อี เค rotation เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสองโดย อาร์ โอ ที หรือ rotation ใส่ไว้เพื่อเน้นว่าเป็นพลังงานจลน์จากการหมุน ในขณะเดียวกันเมื่อมี torque กระทำต่อวัตถุทั้งก้อน torque นี้จะกระจายไปสู่อนุภาคแต่ละตัวทำให้อนุภาคแต่ละตัวหมุนไปด้วยมุมเซตาเท่ากัน ดังนั้นเราจึงเขียนสมการได้ว่า torque tau เท่ากับ tau หนึ่งบวก tau สอง และงานรวม W เท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง ซึ่งก็คือเท่ากับเซตา tau หนึ่งบวกเซตา tau สองหรือ W เท่ากับเซตาคูณด้วย tau หนึ่งบวก tau สอง จึงสรุปได้ว่างาน W เท่ากับมุมเซตาคูณด้วย torque tau เพราะฉะนั้นภายใต้การกระทำของ torque ลัพธ์ tau วัตถุที่มีโมเมนต์ความเฉื่อย I จะมีความเร่งเชิงมุมอัลฟาและมีอัตราเร็วเชิงมุมเปลี่ยนจากโอเมก้าหนึ่งเป็นโอเมก้าสองในช่วงของการกระจัดเชิงมุมเซตาตามความสัมพันธ์ โอเมก้าสองกำลังสองลบโอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับสองอัลฟาเซตาในทำนองเดียวกับอนุภาคหนึ่งตัวเราจะได้ งาน W เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าสองกำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าหนึ่งกำลังสอง หรืองาน W เท่ากับ อี เค rotation สอง ลบ อี เค rotation หนึ่ง หรืองานของ torque tau มีค่าเท่ากับผลต่างของพลังงานจลน์ของการหมุน โดยทั่วไปวัตถุอาจมีการเคลื่อนที่ทั้งแบบเลื่อนตำแหน่งและแบบหมุนพร้อมกัน สูตรของงานและพลังงานยังคงมีรูปแบบเป็นงานเท่ากับผลต่างของพลังงานรวมของวัตถุ โดยที่งาน W และพลังงานรวม E จะคิดทั้งส่วนของการเลื่อนตำแหน่ง และส่วนของการหมุนตามสถานการณ์ของปัญหานั้นๆ ตัวอย่างของการใช้สูตรงานพลังงานก็ได้แก่ การวิเคราะห์ปัญหาการกลิ้งของวัตถุ เราลองดูตัวอย่างการกลิ้งของทรงกระบอกกลวงผิวบางมาก และทรงกระบอกตัน โดยทรงกระบอกทั้งสองนี้มีความยาวและรัศมีเท่ากัน และมีมวลเท่ากันด้วย เมื่อนำทรงกระบอกทั้งสองไปวางไว้บนพื้นเอียงที่ระดับความสูงเดียวกัน แล้วปล่อยให้กลิ้งลงมา ปัญหาที่เราสนใจก็คือ เมื่อกลิ้งลงมาที่ระดับความสูงค่าหนึ่ง ทรงกระบอกทั้งสองนี้ รูปใดจะมีอัตราเร็วมากกว่ากัน จากการใช้สูตรงานและพลังงาน เราจะได้ว่าสำหรับทรงกระบอกกลวง เราจะได้อัตราเร็วเป็น square root ที่สองของ จี เอช โดยที่ h ก็คือความสูง และสำหรับทรงกระบอกตัน เราจะได้อัตราเร็วเป็น square root สี่ จี เอช ส่วนสาม โดยที่ h ก็คือความสูงเดียวกันกับสำหรับกรณีทรงกระบอกกลวง ซึ่งจะเห็นว่าอัตราเร็วของทรงกระบอกตันมีค่ามากกว่าอัตราเร็วของทรงกระบอกกลวง ซึ่งหมายความว่าทรงกระบอกตันจะเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งความสูง h ก่อนทรงกระบอกกลวง นักเรียนคิดว่าอัตราเร็วที่ได้นี้มาจากสูตรของงานและพลังงานได้อย่างไร นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทความสำคัญของงานและพลังงานจลน์การหมุนอีกมาก โดยเฉพาะในบทบาทของตัวเชื่อมโยงพลังงานจากรูปหนึ่งไปสู่อีกรูปหนึ่งที่เป็นประโยชน์ ตัวอย่างที่เห็นบ่อยในชีวิตประจำวันได้แก่เครื่องตีน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้แก่น้ำ เครื่องตีน้ำนี้จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานจลน์ของการหมุนของใบพัด ซึ่งพลังงานจลน์การหมุนอันนี้จะเปลี่ยนเป็นงานเพื่อไปตีน้ำให้กลายเป็นฝอยนั่นเอง หรืออย่างกรณีของกังหันลมที่เปลี่ยนพลังงานการเคลื่อนที่ของอากาศให้กลายเป็นพลังงานจลน์ของการหมุนของกังหัน พลังงานอันนี้สามารถทำงานได้คือนำไปใช้ในการฉุดอุปกรณ์ต่างๆ เช่น รหัสวิทย์น้ำ เครื่องปั่นไฟ เป็นต้น ตัวอย่างที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งได้แก่เฟือง ในอุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ในนาฬิกา โดยเฟืองจะทำหน้าที่ถ่ายทอดการหมุนจากต้นกำลังต่างๆ เช่นมอเตอร์ เพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนไหวตามที่ต้องการ ครับ จากการที่เราได้เรียนรู้เรื่องการทำงานในการหมุน และพลังงานจลน์ในการหมุนที่ผ่านมาทั้งหมด อาจารย์หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเนื้อหาที่อาจารย์ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ